จำจำ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้น้องหนุ่มกับน้องคำสอนนะคะ ก็จะไปเก็บหอยนะคะ เก็บหอยที่เนนาเนาะหอยเชอรี่นะคะ คือพี่สาวน้องคำสาวกับพี่นางไปก่อนแล้วเนาะเราก็จะตามหลังไปนะคะ คือเราไปเที่ยวไม่ทันนี่ตอนนี้เราน้องคำสาวนะคะเมื่อกี้ <laughs> โอเคเราจะไปเก็บหอยอ่าอ่ากินเป็นไหม
กินเป็นค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยชอบกินใช่ไหม
ชอบกินค่ะ
ค่ะชอบน้องก็ชอบน้องคำสาวก็ชอบกินน้องหนุ่มก็ชอบกินนะคะ คือเอาไปผัดก็ได้แล้วก็เอาไปย่างก็ได้นะคะโอเคไปไปทำมาทำมา ตอนนี้ก็มาถึงนานแล้วนะคะ เราจะไปจ้าเอ๋พี่นางกับพี่สาวหอมนะคะมาเฮ้ย อะไรคะ อะไรคะ สวัสดีค่ะ โอ้ก็ไม่อีกกับเนื้อโอ้ถอยแค่ไปเนี่ยเนาะ ถ้าซื้อเข้ามาเนี่ย นั่งในหนังยัง ค่ะนะคะเอ่อหอยที่เชียงตุงก็ถ้าเขาเก็บไปขายไร่นะคะเอ่อคือจะมีแม่ค้า เอ่อซื้อต่อไปขายเนาะแล้วก็ไปขายที่ตลาดใหญ่ก็ได้นะคะ ตลาดใหญ่ที่ในเมืองเนาะ เอ่อจอยอะกะหือเนาะนาง สามเหง
สามเหง
เอ่อจอยหนึ่งนะคะจอยหนึ่งก็ประมาณโลกว่านะคะ ที่เชียงตุงเขาเรียกว่าจอยหนึ่งเนาะจอยก็ประมาณโลกว่าก็เอ่อจอยหนึ่งนี้ประมาณสามพันจานนะคะ ก็ประมาณเออหกสิบบาทตังไทยเนาะ สามพันจานหกสิบบาทนะคะ คือต้องต้องต้มก่อนเนาะถึงจะไปขายไม่ใช่ว่าเอาทั้งเปลือกทั้งอะไรนี่ไม่ใช่นะคะ ต้องต้องเอาไปต้มก่อนแล้วก็เอา เอาขี้อ่ะขี้ขี้ออกก่อนนะ แล้วก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ต้มก่อนอะไรประมาณนี้มันสุกแล้วอันนี้ แล้วก็ไปขายนะคะ ไปขายให้แม่ค้าแล้วแม่ค้าไปขายต่อก็เขาก็จะไปขายในตลาดก็จะเป็นขายเป็นก๊อกอะก๊อกน้ำนม ก๊อกน้ำนม
หกน้ำนม
กกน้ำนม ก็จะลงมาตีนั่งเลย อีน้องคนหมูจะลงแล้ว เขาซักอะไรลงจำนั่นนี่ มาขปุ่นมันนี่ อุ้ยหอยหอยอันน้อยๆก็เอาไว้
ไหน
นี่ได้แล้ว อันเล็กๆ โอ้ปนเลนัดในกันแล้วเนาะ โอ้ยนี่นี่นี่คำสาวตัวเดียวคำสาวตัวเดียว นี่ก็มี เอ๊ะ นี่นี่ไหน ไหน กำนันนี่จุบอะ ไหนครับสาว
มีติดตอนนี้
โอ้นี่ <laughs> ไม่เห็น นี่ใหญ่มาก โอ้ โอ้ยนาง น้ำน้ำเนี่ยซุปเปอร์มาดิ
นูมีกำหูน้ำน้ำเนาะ
ไหนไหนไหน
นี่
ไหน เออทีนี้จุ่มน้ำเนี่ย นี่ หนุ่มหันเนี่ยอ๋อ นี่นี่นี่ นี่น้องคำสาวเห็นน้องหนุ่มไม่เห็น ย่างหอยกัน ย่างหอยกัน ย่างหอยกัน
ต่างมาใจบ่
ย่างหอยย่างหอย
แย่งก็แย่ง
อะไรกันเลย เจ้าเมืองในน้ำจะนะ
มันสั่งไป
ไหนจะลอง ว้าวอะไรเยอะมาก
สั่งพูดแล้วอ่ะ
ดูสิแต่ของน้องคำหนึ่งได้เท่านี้ โอ้อะไรเยอะมากเลย เฮ้ยมองไม่ค่อยชัดอะ ไป <laughs> ไป จะไปไหน
ไปเก็บหอย
ไปเก็บหอยนะคะนี่ยังไม่ทันโดนนะนี่ล้มก่อนเลยนะคะ ว้าว ลุกก่อนลุกก่อน เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
<laughs> นี่ ให้น้องคำสาวเก็บ น้องคำเหนื่อยก็เปลี่ยนน้องคำสาวเก็บนะ เอาเอาเก็บแข่งกันใครจะได้เยอะกว่ากัน ไม่ได้เลย <laughs> ไหนอะ เอออะไรอันเรียนอ๋ออะไรอันนึง อู้ล็อกนี่มีน้ำเต้นอ๋อ โหซ้อมนี่อะไรกูอันกันเลย ว้าว เป็นไร ไหนได้เท่าไหร่ ได้ตัว นี่ <laughs> โอ้ ทำไมหอยมีมีในท้องเสื้อเองอะ ได้เยอะสุดเลยพี่นางเนี่ยคนจะเอาไปขายเนี่ย สนใจสั่งได้นะคะ รับออเดอร์ขายหอย <laughs> หอยเชอรี่นะคะ เมื่อ ถ้าเจ้าของนามาเนี่ยตกใครตกมันนะต้องรีบวิ่งหนีนะคำสาว ถ้าเจ้าของนามาเห็นแล้วเนี่ย คือตอนนี้เจ้าของนามาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาว่าอะไรไหม นี่เจ้าของนามาแล้ว <laughs> ก็ไม่ว่าอะไรนะคะ มาเอามาเอาอันนั้นเองนะคะมาเอาปรุงสีไปเองนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เก็บเก็บหอยเสร็จแล้วนะคะก็ เอ่อสองนาเนาะสองลกหรือสองลกแบบนี้นะคะก็ก็ไม่มีแล้วนะคะก็มีอยู่แต่ว่ามันเล็กเนาะอันนี้คือของเอ่อเพื่อนนะคะของเพื่อนนี่ไล่เยอะกว่าน้องกว่าน้องคำหนุ่มนะคะอันนี้ของน้องคำหนุ่มกับน้องคำเสาเนาะสองคนนี้ไล่เท่านี้เนี่ยคนเร็ว คนเร็วไล่เยอะมากเลยนี่ของพี่นางดูของพี่นางก่อน ของพี่นางไล่เยอะไหม ว้าวโหใหญ่มากเลย คือ ถ้าได้เยอะพี่นางจะเอาไปขายนะคะ จะเอาไปขายขายให้แม่ค้าเนาะเออโลละเออโลกว่าเนาะโลโลกว่านี่สามพันสามพันจาร์ดนะคะแล้วก็ประมาณหกสิบบาทนี่เนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปขายก็เหมือนน้องของหนุ่มพูดเมื่อกี้นี่นะคะ ก็ ต้องต้มก่อนสุกก่อนแล้วก็ เอออะไรอะ เอาขี้ออกอย่างนี้นะคะนี่ อันนี้ของเพื่อนของน้องหนูได้น้อยสุดเลยแล้วเราก็จะไป ต้มแล้วก็จะไปกินกับน้ำจิ้มนะคะนี่ อร่อยอร่อยเอาไปต้มก่อนเนาะโอเคเราก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ ค่ะตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะมา เอ่อแช่หอยเอ้ยแช่เอ้ยล้างหอยก่อนนะคะแช่น้ำไว้ก่อน โอ้ยล้างหมดเลย คืออันนี้เราจะทำกินนะคะ กินเย็นนี้นะ แม่แม่แม่เป็นคนทำนะ
เราก็ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องคำสาวกับน้องคำหนุ่มได้เอสุดได้ได้น้อยสุดโอเค เราจะทำกินเย็นนี้นะคะ ค่ะก็ตอนนี้ก็นี่นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แม่เป็นคนทำนะคะ ก็เราสองคนเป็นคนเก็บมาเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าที่เซงตรงเนี้ยจะมีฮีตเอ้ยจะมีหีดหรือว่าจะมีแบบเอ่ออ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะตำนานอะไรแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะเขาถือนะคะว่า ถ้าไม่ใช่คนในบ้านนี้ไม่ให้กินหอย ไม่ให้กินหอยนะคะ ในบ้านนี้นะคะ คือน้องคำเสากินในบ้านน้องคำหนุ่มไม่ได้นะคะ คือถ้าถ้าจะกินก็ต้องซื้อกินนะคะ ไม่งั้นก็เอากลับไปกินบ้านนะคะ ที่เชียงตุงก็จะมีแบบนี้นะคะเนาะไม่งั้นเนี่ยน้องคำเสาไม่อยากมาหาน้องคำหนุ่มนะคะ ถ้าน้องคำหนุ่มไป ไปบ้านคนอื่นเนาะถ้าเขาทำหอยหอยกินอะไรแบบนี้น้องคำหนุ่มก็กินไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่อยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะ ก็ต้องเออ ก็ต้อง ถ้าอยากกินก็ซื้อกินนะคะ ซื้อกินเนาะซื้อเป็นพิธีนะคะ แบบนี้เนาะที่เชียงตุงเขาจะถือกันแบบนี้นะคะ ก็เลยน้องคำหนุ่มก็จะแบ่งให้น้องไปกินที่บ้านนะคะ คือกินบ้านนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> กินบ้านนี้ไม่ได้เนอะ ที่เชียงตุงเขาจะถือแบบนี้นะคะ โอเค นี่ให้น้องไปนะคะ คนละครึ่งเลยเนาะ โอเคนี่ นี่นี่สำหรับน้อง นี่สำหรับน้องคำหนุ่มนะคะ <laughs> ต้องไปกินที่บ้านนะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อันนี้พริกนะคะพริกนี่โอเค นี่อร่อยมากเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้กินนะคะได้กินก็คือได้กินก็ อร่อย <laughs> ใช่ไหม ค่ะ นี่นะคะน้องคำสาวก็จะเอาหอยกลับไปกินที่บ้านนะคะ กินที่บ้านน้องคำหนุ่มไม่ได้เนาะแต่เอาเอากลับไปกินบ้านได้นะคะ คือถ้ากินบ้านน้องคำหนุ่มนี่กลัวน้องคำเสาไม่มาเล่นน้องคำหนุ่มนะคะไวๆเร็วๆ นี่นะคะนี่ต้องได้กลับมากินที่บ้านนะคะ <laughs> ที่จริงจะมีแบบนี้เนอะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> แม่ค้ามากินตลอด
ไม่ครับไม่เสีย
แม่ค้ามากินนะ อร่อยไหมเมื่อกี้คือน้ำลายจะไหลเลยเนาะเห็นกินแบบนั้นอ่ะคือเอามากลับมากินที่บ้านได้เนาะ บ๊ายบาย นี่นะคะหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะถ่ายให้ดูใกล้ๆก็จะมีตะไคร้แล้วก็ตะไคร้นะคะแล้วก็มีหอยเนาะแล้วก็ใส่เกลือเองนะคะเพราะว่าไม่กินผงชูรสเนาะก็กินบ้างไม่กินบ้างนะคะแล้วแต่อารมณ์เนาะหอมหนุ่มนะคะ <laughs> วันนี้เราดูจะไม่คอน้องของสาวยืนถ่ายเนาะ แบบนี้นะคะก็เอามาโค่เอ้ยไม่ใช่เอามาจืน จืนหรือว่าโค่จืนจืนจืนเนาะจืนอุ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ไปเก็บจากที่นามานะคะ อืม อร่อย อ่ะเอ้ยลูกใหญ่มากเลย นี่น้ำจิ้มสามรสนะคะทำเองนะคะนี่พริกหนุ่มเนาะ อ่าเมื่อกี้ตอนถ่ายนี้ อ๋อตอนถ่ายไม่ใช่ตอนทำนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่า ทำในทำในห้องครัวเนาะห้องครัวก็จะเป็นไม้แล้วก็สูงอย่างเงี้ยก็เลยแคบนะคะถ่ายทำยากนิดหน่อยเนาะ พูดไม่ค่อยชัดแล้ว <laughs> อืมว่ะ พริกไม่ค่อยเผ็ดนะคะเพราะว่าเป็นพริกไม่เผ็ดเนาะ คือสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะคือไปเก็บหอยนี่สนุกมากเลยค่ะ น้องคำสาวกับน้องหนูไปเก็บคือ สองคนนี่เก็บเนี่ยได้ได้น้อยกว่าทุกคนเลยนะคะทุกคนนี่โอ้ เก็บเนี่ยได้เยอะนะคะเขาเก็บคนเดียวนี่ได้เยอะขนาดสองคนนี่สู้คนเดียวยังไม่ไหวเลยนะคะคือ เขาเอาไปขายนะคะพี่นางเอาไปขายเนาะแล้วก็เออเพื่อนนี่เอาไปกินนะคะแล้วก็น้องคำหนูก็เอาไปกินนะคะคือขายไม่ได้นะคะเพราะว่าได้น้อยนะคะก็ทำกินนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะก็ <coughs> ขอบคุณมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องคำหนุ่มนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำหนุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะอุ้ยสวัสดีสวัสดีดีบ๊ายบายสวัสดี <laughs> อะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยไม่เออสวัสดีดีบ๊ายบายเนาะแล้วก็บ๊ายบายมาสวัสดีนี่เขาผิดไปค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ